นะครับ ลูกมาครับ ไม่เป็นไรครับสถานการณ์แบบนี้เสียค่าปรับยอม มันหมุนไม่ทันนะ ครับผมครับ ครับ
อ๋ออันนี้ภาคสองเอามาเลยอ่ะ
ว่า ไม่ขายหรอก มาเอาหยิบมาหยิบมาเลย จานหยิบให้เลยครับ มาหยิบเลยเอาข้าวอะไรเอาแมสไปด้วยถุงหนึ่ง อยู่ถึงไหนเนี่ย เอาแมสไปด้วยถุงหนึ่ง ก่อน ครับผมนะ ครับผมสวัสดีหลวงพี่แชมป์สวัสดีครับ
พี่ให้สองกล่องเลยอะ
ก็ให้แฟนผมบอก
ไปเลยไปกินเลย
ครับ
ครับครับ
เอาน้ำไปด้วยน้ำ
จ้าจ้า
เอาน้ำไปขวดนึงด้วย พี่เอาน้ำไปขวดนึงด้วย
ผู้ใหญ่นะครับที่ช่วยเหลือคนมีรายได้น้อยนะครับ เราอยากให้มีโครงการนี้
เรียกพวกมาเอานะครับผม
ให้มี
เป็นไงบ้างครับ
ครับผมนะลำบากลำบนกัน
การนี้ดีนะครับช่วยแบ่งปันความสุขให้กับคนยากคนจนคนที่มีรายได้น้อย
นะครับลำบากลำบนกัน ลำบากลำบนกันลำบากลำบนกัน
นะครับก็ขอให้มีโครงการนี้เรื่อยๆนะครับเพื่อช่วยแบ่งปัน
นี่นะครับผมกับข้าวเราเอามาแจก
ในสังคมด้วยเนี่ย
ครับ
คนละหนึ่งกล่อง
ดีนะครับ ขอบคุณครับ
นะครับผม
ครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับช่วง
กับข้าวคนละหนึ่งกล่อง
ตรง
วิ่ง
นะครับผมครับ
นี้แย่ครับวิ่งไม่กี่ตังค์เองยังไม่พอค่าใช้จ่ายครับ
แล้วก็เราจะมีแมสอีก
ตอนนี้เลย
เมื่อก่อนพี่วิ่งได้วันละประมาณไหนครับก่อน
นะครับผมมีแมสอีกมีแมสอีก
วัน 300-400 เลยทีนี้100
ครับ
นะครับมีแมส
กว่าบาท
แต่100
อีก
ไม่ถึง 200 บาทครับ
กว่าบาท
หนึ่งถุง
พอประทังชีวิตเป็นวันนะ
10 ชิ้น
ครับคนมันไม่ออกมาข้างนอกครับอยู่แต่ในบ้านกัน
หนึ่งถุง10 ชิ้นนะครับผมหนึ่งถุง 10
ครับแต่พี่ก็ยังดีนะพี่
ค่าใช้
ก็
ยังได้ข้าวนะ
ร้านชลบุรีหีบทอง
ครับยังแบ่งปันกันนิดหน่อยครับความสุขเล็กๆน้อยๆครับ
ร้านชลบุรีหีบทองนะครับ
อยากให้ทางผู้ใหญ่ใจบุญมาแจกแบบนี้บ้างไหมฮะ
ลูกปันสุภาพสอง
อยากให้ผู้ใหญ่ช่วยเหลือ
นะครับลูกปันสองลูกปันสุภาพสองครับผมครับลูกปันสุภาพสอง
ให้อีกสักหน่อยหนึ่งคือช่วยคนส่วนมากเยอะนะ
ครับ
นะครับลูกปันสุภาพสอง
ที่มีรายได้น้อยเพราะ
ครับผมสวัสดีครับ
ตอนนี้บินลำบากมาก
ลูกปันสุภาพสอง
ครับ
ถ้าใครไม่มีมาเอาใครหิววิ่งมาไกลเงินขาดมาเอารู้ว่าเงินไม่มีแล้วไอ้นี่อะไรนี่มาเอาคนละหนึ่ง ไหนก็ต้องใส่โต๊ะ นี่นะครับ
ครับเป็นไงครับขายหวยดีไหมครับช่วงนี้
ไม่เลยค่ะ เงียบจังเลยค่ะ ลูกค้าไม่กล้าออกมาซื้อเลยจ้า เศรษฐกิจเย่ำแย่จ้า
ครับงวดหนึ่งเราเหลือเยอะไหมฮะ
ครับผมไม่เป็นไรครับผม
เหลือเยอะจ้า ปกติขายถึงประมาณวันรองตอนนี้นะต้องวันหวยออกถึงบ่าย
น้ำเบิ้มโชคดีนะ
3 โมงเลยจ้า
แต่ก็ยังเหลืออยู่เนาะ
จ้า แต่ก็ต้องสู้จ้า
เรารับมาเยอะแพงไหมครับลอตเตอรี่
สู้ๆ โอ้งวดนี้รับมา 92 แล้วจ้า
แก้
จ้า
อยากให้รัฐบาลเขาแก้ปัญหาไงบ้างครับ
ให้คนขายโดยตรงได้ลอตเตอรี่ จริงๆหน่อยจ้า คนขายโดยตรงไม่ได้โควต้าเลยจ้า
ครับที่มีข่าวการจับพ่อค้าไอ้แม่ค้าเนี่ยเป็นไงฮะที่ว่า 2,000 กว่าล้าน 3,000 กว่าล้านเนี่ย
โอ้เลยจ้ะเขาไปซื้อกันนะเนาะขายถูกซื้อ
ใช่ที่ฉ้อโกงเขาแล้วเป็นไงฮะ
จ้ามาขายถูกๆให้นะจ้ะ
อ๋อแต่เราไม่ได้เป็นเหยื่อเขาเนาะ
ไม่จ้ะเพราะเราไม่มีเงินสดไปซื้อเขาจ้ะเราจะเอาจากเถ้าแก่จ้ะ
อ๋อ
จ้ะ
เราซื้อแต่ถ้าแก่รอบเนาะ
จ้า เราไปเอาเครดิตจากเถ้าแก่มานะจ๊ะ
แล้วก็
เราก็เลยไม่มีเงินทุนไปซื้อเขา
ครับ
ก็เลยไม่โดนเป็นเหยื่อเขาจ้ะ
ก็ลำบากกันเนาะ
จ้า
เราทำอะไรครับเนี่ยกิจกรรมอะไรครับ
ครับผมก็ตู้ปันสุขภาค2 นะครับผมอาหารคนละ1กล่องแล้วก็แม็กด้วย
ครับ ครับ
นะครับผม วันหนึ่งเนี่ยผมก็จะทำข้าวอย่างเงี้ยแจกนะครับผมวันหนึ่งปักมา150กล่องโดยประมาณแต่เรา
ครับผม
จะเม้งไม่ได้หรอกครับผมว่าเท่าไหร่แล้วก็จะมีแมส นะครับผมคนละ10อัน
ครับ
นะครับผมน้ำ1ขวด
ครับ
นะครับผมน้ำ1ขวดให้กับผู้ด้อยโอกาสผู้ที่ลำบากเพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้เราก็บอกได้เลยว่าสถานการณ์โควิดเนี่ยย่ำแย่ มากันครับผมมากันมาเอาของเราไปผมไม่ใช่คนรวยแต่ เราเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คุณธรรมคนที่ลำบากกว่าเรายังมีอีกเยอะ
ครับ
นะครับผมคนที่ลำบากกว่าเรายังมีอีกเยอะ
ครับ
นะครับผมแล้วนี่ก็คืออ่ะไหนๆจะไอ้นี่แล้วนะครับผมสมมุติว่าท่านพบเจอ ผู้เสียชีวิตนะครับผมผู้เสียชีวิตไม่ว่าจะเป็นคนที่ท่านเคารพคนที่ท่านรักไม่มีปัญญาไม่มีเงินด้อยโอกาสในการจัดงานศพมาหาผม ชุดเชิญ ฟรี โรงฟรี
อ่า
อยู่ที่ไหน เอาไปส่งให้ฟรีรับศพจากบ้านไปลงไปวัดหรือรับจากโรงพยาบาลชลบุรีซึ่งอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้ไปที่วัด สวดให้คืนหนึ่งเผาให้ฟรี สวดให้คืนหนึ่งเผาให้ฟรี
ครับ
สำหรับคนที่ด้อยโอกาสจริงๆมาที่นี่ครับผมชลบุรีตองเรายินดีครับผมเรายินดีน้ำใจแล้วเอาไว้เศรษฐกิจดีๆ ฟ้าใหม่มาว่ากัน ตอนนี้เราต้องยอมรับสภาพ ของความเป็นจริงว่า ย่ำแย่ไปหมดนะครับผมย่ำแย่ไปหมดผมไม่ได้ไปก้าวล่วงถึงระบบการบริหารหรือใดๆทั้งสิ้นเพราะเพียงแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันไปหมด แต่ณวันนี้เรายังพอมีแรง เรายังพอมีแรงอยู่
ครับ
คนจนกว่าเราคนนี้เขาตกงาน สถานประกอบการสถานบันเทิง ปิดหมด
ครับ
เด็กเสิร์ฟจะทำยังไงพวกที่มีรายได้อยู่ตรงนี้จะทำยังไงเขาไม่มีจริงๆครับผมมาที่นี่อย่างน้อยๆก็คือหนึ่งอิ่ม หนึ่งอิ่มนะครับผมหนึ่งอิ่มก็คือ ได้อิ่มหนึ่งครับผมครับมาที่นี่ร้านชลบุรีหีบทองพิกัดร้านของผมจะอยู่ข้างโรงพยาบาลชลบุรี มาถึงจาก ฝั่งสี่แยกบ้านสวน ฝั่งสี่แยกบ้านสวนร้านผมจะอยู่ก่อนโรงพยาบาลชลบุรีห่างจากโรงพยาบาลชลบุรีก็ประมาณ 60-70 เมตรเลยสี่แยกโบลิ่ง นะครับผมมาที่นี่กันครับผมครับเราช่วยเหลือสังคมกันไป เราช่วยสังคมกันไปครับผมครับ
ครับ